ตรายาวินาสายาสุขวัฏโก ตุ อายุวันโนสุขังพลังรักขตุสวาหาสวาหายา โอมภาธิราชาอุปาทวตายาขัดขพาหนายาอาคเนยาทิสาทิตายา อาคัจฉตุพุชตุขิปายาวิปยตุสัพพาอุปาทวาวินาสายาสัพพาอันตรายาวินาสายาสุขวัฏโก ตุ อายุวันโนสุขังพลังรักขตุสวาหาสวาหายา โอมพยมราชาอุปาทวตายา มหิสาภาหนายาทักขินาทิสาทิตายา อาคัจฉตุภุชตุขิปายาวิปยตุสัพพาอุปาทวาวินาสายาสัพพาอันตรายาวินาสายาสุขวัฏโก ตุ อายุวันโนสุขังพลังรักขตุสวาหาสวาหายา โอมพนารายณราชาอุปาทวตายาจตุคุทธภาหนายาหรดีทิสาทิตายาอาคัจฉตุภุชตุขิปายาวิปยการทุกประการด้วยเถิน อัคคีพาหุงปุพพังนมัสการยะเทวะครูอาจาริยังวันทามิหังปันเตปูเชมิสัทธาโสถีพระวันตุเม พ่อครูใหญ่ปีพาดนตรีไทยบรรเลงเพลงมหาเลิก ศิษย์จะขอยกพานขึ้นประทูเหนือเสียน มีดอกไม้ธูปเทียนล้นกลิ่นหอม อีกปัจจัยเงินกำนันสิทธิเรียมศิษย์ยกทูลน้อมรำลึกถึงคุณครูศิษย์จะขอไหว้ครูพระพุทธอันสูงยิ่ง อีกพระธรรมน้อมนำคำสั่งสอนไหว้พระสงฆ์เนื้อนาบุญของชินวรทั้งบิดรและมารดรผู้มีคุณศิษย์จะขอยกพานไหว้ครูแม่บายศรีพระแม่นี้มีเมตตาช่วยสั่งสอนในวิชาของบายศรีมีบทตอนศิษย์ขอพรทั้งขอวอนแม่นี้ช่วยเมตตา ตามแบบอย่างเรียนรู้ ไหว้ครูก่อน ประนมก่อนน้อมจิตก้มเกศา ทางดอกไม้ธูปเทียนและมารา เริ่มเรียนมาจนจบครบทุกองค์ ไหว้ วรมครูบายสี องค์พระเกศ คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ อีกหนึ่งนั้นทราวดีสีแห่งองค์ เผือ คือครูต้นของบายสีแบบทั้งปวงเอ่ย ขอไหว้ครูเราพระมาเทพสถิต ทั่วทุกทิศครูฤาษีทั้ง108อีกหลวงปู่พ่อครูแม่ครูทวนทุกองค์ ศิษย์ขอกราบบรรจง
อยู่นะครับใครที่อยู่ก็ขอเชิญนะครับเนาะ ไม่รู้ว่าเจ้าของที่จองไว้มาหรือเปล่านะครับ แท่งทองยังขาดอีก2แท่งนะครับ ถ้าอยู่ที่ท่านแล้ว ก็ขอเรียนเชิญมาให้คณะกรรมการเททองได้นะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ในโอกาสนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยสำหรับแท่งทองนะครับแท่งทองนะ ท่านที่จองไว้หรือว่าท่านที่ทำบุญไปเนาะ เมื่อท่านยังอยู่ที่ท่านนะครับขอเรียนเชิญท่านไปให้คณะกรรมการเททองด้วยนะครับขอกราบขอบคุณในโอกาสนี้ล่วงหน้านะครับ
กัมมังสุขิตานิยตถาตโตชุติเตโชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะสิทธิภวันตุเต
ภรโตจะอิเจตังรัตนตยังเอตัสสะอานุภาเวนะสัพพทุขาอุปัฏฐวาอันตรายาจนัสสันตุสัพพโสถีพระวันตุเมพระวันตุเตพุทโธสัพพเทวานังชัยมังครังธัมโมสัพพเทวานังชัยมังครัง สังโฆสัพพเทวานังชัยมังครัง นมัสการพระคุณเจ้าจุดเทียนนวหรคุณด้วยนะครับ บูชาพระรัตนตรัย โยโส ร่วมกันเดี๋ยวประกาศตามอาจารย์นะครับประกาศตามอาจารย์แต่จะขอสงวนสิทธิ์ให้ ชุดที่ทางวัดจัดไว้10 ท่านนะครับมายืนหน้าเวทีเอ้ยมาขออภัยมายืนหน้าประดำพิธีขออภัยนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญผู้10 ท่านผู้คน10 ท่านนั้นนะครับเรียนเชิญที่หน้าประดับพิธีเลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะพาทุกท่านกล่าวคำถวายเครื่องสังเวยไปพร้อมๆกับผู้ร่วมพิธีทุกท่านนะครับเรียนเชิญที่หน้าประดับพิธีครับทั้ง10 ท่านเลยนะครับเรียนเชิญครับ อาจารย์จะพาทุกท่านประกาศ คำถวายเครื่องสังเวยทั้งภาษาไทยและภาษาบาลีนะครับข้อความมีสักประมาณ8บรรทัดนะครับไม่เยอะนะครับแป๊บเดียวนะครับทนร้อนกันนิดเดียวนะครับอย่าลืมนะครับผู้ร่วมพิธีที่อยู่ด้านในเต็นท์ร่วมกันประกาศออกมาให้เสียงดังประกาศก้องนะครับวันนี้เป็นวันมหามงคลเททองหล่อระฆังนะครับ เททองหล่อระฆังสำริดมากที่สุดนะครับและร่วม ใน วัด ท่ามาไฟนะครับ ครบรู้สึกจะ130 ปีหรือเปล่า นะครับรู้สึกจะครบวาระ130 ปีพอดีเป็นมหามงคลอันยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งนะครับ ทุกท่านยืนพนมมือนะครับทุกท่านลุกขึ้นนะครับในบนเต็นท์ด้วยนะครับยืนขึ้นแล้วพนมมือนะครับใครยืนได้ยืนนะครับผู้เฒ่าถ้ายืนไม่ได้ก็นั่งลงไม่เป็นไรและกล่าวตามอาจารย์ไปงอมาให้เสียงดังๆนะบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบบูชา
ขอกราบบูชา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
พระฤาษีทั้ง108พระองค์
พระฤาษีทั้ง108พระองค์
พรหมทุกชั้นพรหม
พรหม
ทวยเทพเทวดา
ทวยเทพเทวดา
ทุกท่านที่มา
ที่มา
จากการอัญเชิญ
การอัญเชิญ
ที่ได้จัดสรร
ที่ได้จัดสรร
พากันสรรเสริญเจริญคุณ
พากันสรรเสริญเจริญคุณ
ท่านผู้เจริญด้วยพระบารมี
ท่านผู้เจริญด้วยพระพุทธบารมี
ตั้งจิตมุ่งตรง
ตั้งจิตมุ่งตรง
เจ้ากรุงพาลี
เจ้ากรุงพาลี
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
ชัยยมงคล
ชัยยมงคล
และเทพธิดาเทพบุตรทั้งหลาย
และเทพธิดาเทพบุตรทั้งหลาย
ที่ได้อัญเชิญมา
ที่ได้อัญเชิญมา
จงอย่าร่ำไร
การร่ำไร
เร่งให้เกิดผล
ให้เกิดผล
ได้จัดเครื่องบน
ได้จัดเครื่องทน
มาตั้งวางมากมาย
มากมาย
เราข้าพเจ้า
เราข้าพเจ้า
น้อมเกล้าถวาย
น้อมเกล้าถวาย
ผิดบ้างพลั้งไป
ผิดบ้างพลั้งไป
โปรดอภัยทั่วกัน
โปรดอภัยทั่วกัน
เราข้าพเจ้าทั้งหมด
เราข้าพเจ้าทั้งหมด
ตั้งใจคำรบ
ตั้งใจคำรบ
นบน้อมด้วยใจ
นบน้อมด้วยใจ
จึงได้สรรหา
จึงได้สรรหา
ถวายแด่เทวัน
ถวายแด่เทวัน
ทุกท่านที่มา
ทุกท่านที่มา
หัวหมูเป็ดไก่
หัวหมูเป็ดไก่
ต้มแดงต้มขาว
ต้มแดงต้มขาว
จัดข้าวเคียงข้าว
ข้าวเคียงข้าว
มะพร้าวอ่อนกล้วยน้ำ
มะพร้าวอ่อนกล้วยน้ำ
มีตามต้องการ
มีตามต้องการ
ผลไม้มงคล
ผลไม้มงคล
แต่ครั้งโบราณ
แต่ครั้งโบราณ
ทุกสิ่งสำคัญ
สิ่งสำคัญ
จัดสรรพูนผล
จัดสรรพูนผล
ทั้งขนมหวานมัน
ทั้งขนมหวานมัน
อันรสโอชา
อันรสโอชา
ขนมถั่วขนมงา
ขนมถั่วขนมงา
นำมาใส่กระทง
นำมาใส่กระทง
หนุนเนื่องเฟื่องฟู
หนุนเนื่องเฟื่องฟู
เชิดชูสูงชัน ได้เลยครับ ประกาศได้เลยครับโอเคครับแล้วโขน เดี๋ยวอีกประมาณ15นาทีนะครับ 11 โมงตรงนะครับเราจะได้รับชมการแสดงนะครับโขนนะครับ หาดูยากมากนะครับศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติเรานะครับ ร่วมกันนะครับรับชมอย่างสงบนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับไม่เกิน15นาทีก็จะได้ รับชมกันทุกท่านนะครับ เจ้าหน้าที่ครับ ประสานงานเรื่องธูปด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ครับ
ลนสอง เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะได้ชมโขนนะฮะ ในการแสดงชุดชูกล่องดวงใจนะฮะ จะได้ชมโขนจากทีมงานคชพัฒน์ศิลป์นะฮะในชุด ชูกล่องดวงใจในสักครู่ นะเพราะฉะนั้นสาธุชนทุกท่านที่ เดินทางมาถึงแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับซึ่งเวลาประมาณ 12:06 น.โดยประมาณที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูวิรณธรรมทัศน์นะได้กำหนดการไว้ นะในการเททองหล่อระฆังสำริดนะ ก็ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้ว สร้างสิ่งต่างๆให้กับวัดธรรมไฟนะครับถือว่าเราได้บุญสองต่อเลยทีเดียวนะวันนี้เรามาได้บุญในการหล่อระฆังแล้วยังได้บุญอีกอย่างหนึ่งนะในการที่เราบริจาคทรัพย์นะอีกครั้งหนึ่งนะและเป็นสิริมงคลให้กับทุกท่านด้วยนะครับเพื่อจะเป็นสิริมงคลมีโชคมีชัยเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแล้วก็เป็นสิริมงคลให้กับตัวเราเองไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง เพราะฉะนั้นในวันนี้มีโอกาสแล้วขอเชิญต่อแถวเข้ามาเลยนะต่อแถวเข้ามาเลยนะครับต่อแถวเข้ามาเลยนะไม่ต้อง กลัวว่ามีเงินน้อยนะจะมาไม่ได้นะ
พ่อครูใหญ่ปีพาดดนตรีไทยบรรเลงเพลงตะบองกัน อิติปิโสวิเศษอีเสเสพุทธนามิอีเมนะพุทธตังสวิอิโสตังพุทธปิตินามานะกะโนโกนะกะโกโนอานะกะอังมีอวีเมสุตังสุรพุทธังอาสุนาอาสังวิสโรพุสาภุปะอิหิคตังปิยังกายโยอิสาตะโมกังอา หิพุทธานุภาเวนะหิธรรมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะข้าพเจ้าจะสู่ภคถาขึ้นไว้ในคอข้าพเจ้าจะยกภคถาขึ้นไว้ในอกข้าพเจ้าจะยกภคถาขึ้นไว้ในเกพระคุณจะให้ข้าพเจ้าในโขทำไรแข่งคายเกี่ยวมาปะพุทธังสริโสมาเนสระอาคัจฉยะคัจฉายธรรมังสริโสมาเนสระอาคัจฉยะคัจฉายสังฆสริโสมาเนสระคัจฉยะคัจฉายกาคาทานะจัจฉยะตาทาธนะตาทาธนะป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 ะยะทาตวะสหนะอังทรงอาทรงอาทรงอีทรงอีทรงอุทรงอูทรงเอทรงโอทรงอาทรงอาทรงอาทรงนโมพุทธายะทรงอัคราสีติเปโตโอกาเสติท้ายติทาติเอหิปัตวีโปมะเอหิอาปุอิทราหิเตโชนารายะหิวายโยอิสรานาอิเพชโกรังสุกโตภควาโพติพุทธสังรังสุกโตภควาพุทธปิอิสวาสุอรังสุกโตภควาทาโสมะอาอูรังสุกโตภควายะปะอูอามะอรังสุกโตภควานโมพุทธายะนะมะปะทาจาภะกัสสะนะโมพุทธายะมะพะทานะภะ อิมังพันเตภควาอรุโนอุทโยอาปคามิ ทุติยัมปิอิมังพันเตภควาอรุโนอุทโยอาปคามิ ตติยัมปิอิมังพันเตภควาอรุโนอุทโยอาปค มิ กราบนมัสการ พระพุทธบารมี หลวงพ่อพระพุทธชินราช สมเด็จท่านเจ้าอาราม และกราบนมัสการพระคุณเจ้า ท่านเจ้าอาวาสวัดท่ามะไฟ เจ้าคณะตำบลท่าเสา และพระสงฆ์พระคุณเจ้าทุกรูป และสวัสดีท่านประธานและผู้ร่วมพิธีทุกท่านทุกคน กับผมพระโมท
จบที่สองสาวอีกแล้วครับ
คุณอาจารย์